การลบเส้นแทร็กนะครับ หรือเส้นขี้น้ำหรือเส้นรอยทางนะครับ จะสามารถทำได้สองวิธีนะครับผม ก็คือวิธีที่ 1 เข้ามาที่หน้าแผนที่นะครับผม เราเห็นเส้นรอยแทร็กรอยเส้นขี้น้ำเนี่ยนะครับ กดเมนู นะครับ การติดตามเป้า กดตกลง นะครับ แล้วก็มาเลือกคำว่ายกเลิกการติดตาม กดตกลงนะครับ แล้วกดเลือกเส้นแทร็กก็จะหายไปทั้งหมดนะครับผม จาก 100% นะครับ จะหายเป็น0เลย อันนี้ก็จะหายไปแล้ว นะครับ อีกหนึ่งวิธีนะครับ ก็ไปที่คำว่าข้อมูลผู้ใช้ การติดตามเป้า นะครับ แล้วก็ยกเลิกการติดตามเหมือนเดิม เราถามว่าจะลบเส้นติดตามไหม เรากดตกลง เราไม่สามารถลบ ทีละเส้นได้นะครับ เวลาลบมันจะลบให้ทั้งหมดครับผม